หลายคนเนี่ยก็คงเคยมีประสบการณ์ในการใช้รถมอเตอร์ไซค์ในชีวิตประจำวันอย่างแน่นอน และทุกคนเนี่ยก็ต้องเคยประสบปัญหาเหล่านี้แน่นอน เวลาผ่านหลุมขรุขระตกหลุม รถมักมีอาการสะเทือนเป็นอย่างมาก หรือบางครั้งเนี่ยก็มีการกระแทกจนรู้สึกไม่สบายเวลาขับขี่หรือโดยสารนั่นเอง ปัญหาเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นจากช่วงล่างหรือโช้คอัพของรถมอเตอร์ไซค์เรานั่นเอง เราจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้หรือไม่ ในคลิปนี้เรามีคำตอบครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำผู้ผลิตโช้คชั้นนำรายหนึ่งของโลกนะครับอย่างแบรนด์ KYB KYB หรือคายาบ้านะครับที่หลายๆคนคุ้นหูกันมีชื่อมาอย่างยาวนานนะครับได้ก่อตั้งมาเมื่อปีคศ 1919 หรือประมาณ 103 ปีที่แล้วนั่นเองเป็นผู้ผลิตระบบกันสะเทือนให้ทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์หลากหลายค่ายซึ่งทาง KYB เนี่ยก็ได้ออกผลิตภัณฑ์กลุ่ม High Performance เพื่อให้แก้ไขปัญหาดังกล่าวนี้นั่นเองวันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ให้ทุกคนได้รับชมก็คือกลุ่มโช้คอัพ High Performance ของค่าย KYB รุ่น K Elite และ K Alpha นั่นเองนะครับเรามาเริ่ม unbox กันเลยดีกว่าครับ
เราจะมา unbox ดูในกล่องนะครับว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มที่รุ่นแรกครับผมรุ่น K Elite ซึ่งเราจะใช้รีวิว ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นโช้คตรงรุ่นของ Wave 125 ปี 2020 นะครับ ตัวโช้คอัพเนี่ยสามารถปรับได้อยู่ 3 จุดด้วยกันนะครับมันก็มีปรับ rebound ปรับ preload หรือปรับความแข็งของสปริงนะครับแล้วก็ปรับความสูงของตัวโช้คได้ ในส่วนของรุ่นนี้นะครับผมก็จะมีอยู่ 2 สีด้วยกันนะครับก็จะมีสีแดงและสีดำนั่นเอง ในรุ่นต่อไปนะครับก็คือรุ่น K Alpha นั่นเองนะครับผมออปชั่นทั้ง 2 ตัวเนี่ยคล้ายๆกันนะครับแต่ว่ารุ่น K Alpha เนี่ยจะไม่สามารถปรับ rebound ได้นั่นเองนะครับในส่วนของห้องแก๊สนะครับผมจะเป็นแบบ Free Piston นะครับผมซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการแข่งขันเลยก็ว่าได้ครับ
ทั้งรุ่น K Elite และรุ่น K Alpha นะครับผมผลิตจากอลูมิเนียมเกรดเดียวกับเครื่องบินนะครับทำให้มีน้ำหนักเบาทนทานสูงระบายความร้อนได้ดีความแข็งของโช้คนะครับผมสามารถปรับระดับสปริงที่เกลียวได้นะครับสปริงเกรดพรีเมียมผลิตจากลวดคุณภาพสูงยืดหยุ่นทนทานลดอาการคดงอของสปริงเมื่อได้รับน้ำหนักสูงลูกสูบนะครับผมมีขนาดใหญ่ถึง 35 มิลลิเมตรเทียบเท่ากับรถยนต์ระบบ monotube แกนโช้คของเราเนี่ยมีขนาดใหญ่ถึง 15 มิลลิเมตรชุบ hard chrome มาด้วยนะครับผมสามารถปรับความสูงของหูโช้คได้นะครับ 10 มิลลิเมตรหรือ1เซนติเมตรนั่นเอง
โช้คที่เราติดตั้งไปนะครับผมเป็นรุ่น K Elite นะครับสามารถปรับจริงๆอ่ะปรับได้อยู่ 3 อย่างนะ อย่างแรกก็คือปรับความแข็งของสปริงนะครับก็คือต้องคลายหกเหลี่ยมตัวนี้แล้วก็หมุน จุดที่2นะครับคือ rebound นะครับตรงนี้นะครับ rebound คืออะไรนะครับผม rebound คือปรับความหนืดการคืนตัวของโช้คนั่นเองนะครับว่าโช้คยุบปุ๊บแล้ว rebound จะช่วยให้แบบค่อยๆ soft ขึ้นนะครับ อย่างที่ 3 ที่ปรับได้ก็คือความสูงสามารถปรับเพิ่มได้อีก 10มิลลิเมตรนะครับหรือว่า1เซนติเมตรนั่นเองเรียกได้ว่าสูงเลยนะครับถ้าปรับขึ้นสูงสุด อย่างแรกเลยถ้าว่าเราขี่ตกหลุมเนี่ยแล้วรถมันมีการแบบอาการเด้งเยอะเกินไปนะครับให้เรามาหมุนตรง rebound นะครับตรง rebound นี้สามารถปรับได้ 16 คลิกนะครับปรับทีละ 2 คลิกก็ได้ครับสมมติว่าถ้าเซต1คนกับ 2 คนเนี่ยการขับขี่ก็แตกต่างกันไปนะครับเราก็เอาแบบน้ำหนักที่มันเข้ากับผู้ขับขี่มากที่สุดแล้วกันนะครับเอาจนที่เรารู้สึกว่าเวลาตกหลุมแล้วรถมันไม่เด้งหรือว่าเด้งแบบที่มันซับแรงเราได้ดีที่สุดนะครับ อันนี้คือเดิมๆนะครับเรายังไม่ได้ปรับอะไรเดี๋ยวมาดูความไวของการคืนตัวกันว่ามันไวแค่ไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเราปรับ rebound แล้วนะครับมันจะเป็นยังไง เห็นไหมครับว่าการคืนตัวของโช้คมันจะช้ากว่าเดิมนะครับผม feeling นะครับหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วความรู้สึก2ข้างเนี่ยบอกเลยว่าแตกต่างกันเป็นอย่างมากนะครับผมต้องบอกว่ามีความหนึบเป็นอย่างมากเลยนะครับผมดีกว่า feeling กว่าโช้คเดิมเป็นอย่างมากเลยและหลังจากที่เราปรับ rebound ไปครึ่งหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่า8คลิกที่เราปรับไปเนี่ยมีความแบบซับแรงกระแทกได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วทำให้เราเลี้ยวโค้งได้ smooth มากขึ้นโช้คหลังของตัวรถเนี่ยไม่คืนไวทำให้เรามีเวลาแบบในโค้งแล้วรถมันนิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ
สรุปแล้วนะครับผมโช้คที่เราได้เปลี่ยนไปเนี่ยดีกว่าของเดิมอย่างแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องซับแรงกระแทกได้ดีอาการของรถนะครับผมที่เวลาเราตกหลุมตกบ่อหรืออยู่ในโค้งแล้วมันไม่นิ่งนะครับอาการเหล่านี้จะหายไปเลยนะครับและที่สำคัญคือรูปร่างรูปทรงของตัวโช้คเนี่ยดูแข็งแรงสวยงามและเข้ากับตัวรถเป็นอย่างมากนะครับหากใครสนใจนะครับผมสามารถติดตามช่องทางของ KYB ได้ที่เว็บไซต์หรือแฟนเพจ Facebook หรือ YouTube นะครับ
แล้วกลับมาพบการรีวิวแบบจัดหนักจัดเต็มได้ที่รายการ Mocyc TV รายการดีๆที่ไม่ได้มีแค่เรื่องมอไซค์